พูดบางครั้งผมอาจจะพูดเร็วไปนิดนึงนะครับเพราะว่ามันมีเรื่องหลายเรื่องที่ต้องคิดก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันวันนี้ผมจะพูดช้าๆนะบางครั้งมันพูดเร็วมันก็พูดถูกบ้างผิดบ้างสะกดการันพูดไปชัดบ้างอะไรบ้างก็ก็ขอให้เข้าใจก็แล้วกันนะผมพยายามเต็มที่เพราะผมเป็นคนค่อนข้างจะทำอะไรเร็วไปนิดนึงนะคิดเร็วพูดเร็วและหลายเรื่องมันอยู่ในในสมองนายกก็เยอะนะทั้งเรื่องเศรษฐกิจเรื่องสุขภาพทั้งเรื่องของการลงทุนในเรื่องของการงบประมาณในเรื่องของแผนงานโครงการมันก็เยอะแยะหมดนั่นคืองานในหน้าที่ของนายกก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดนะด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกันนะอะไรที่ไม่ดีก็ขอโทษอะไรที่ดีก็ขอให้ร่วมมือกันแล้วกันนะนายกไม่เคยไม่เคยเป็นอื่นนะก็ยังคงยึดมั่นในหลักการของนายกมาตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาว่าจะทำยังไงประเทศไทยของเราดีดีขึ้นดีที่สุดนะในอนาคตให้ทุกคนได้มีโอกาสนะแล้วก็แก้ปัญหาอุปสรรคเดิมๆที่มีอยู่หลายเรื่องนะครับที่รัฐบาลก็ต้องจำเป็นต้องเอามาแก้ไขปัญหามันเข้ามาทุกวันนะครับเพราะว่านั่นแสดงว่าเรายังแก้ไขปัญหาได้ไม่ครบไม่หมดแต่ผมยืนยันว่าผมจะต้องเร่งดำเนินการให้ให้ให้จนได้ให้จงได้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่รักยิ่งของผมนะขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ